เก็บตกบันเทิงมาแล้วค่ะสัปดาห์นี้เรียกได้ว่ามีเรื่องราวเหล่าบรรดาซุปตา108 พันเรื่องกันเลยทีเดียว ซึ่งบอกเลยละค่ะว่าห้ามพลาดเพราะสัปดาห์นี้แซ่บแบบไม่แพ้ใครเลยค่ะกับรายการเก็บตกบันเทิงที่สรุปเรื่องราวสั้นๆมาให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังกันแล้วล่ะค่ะเป๊กผลิตโชคเผยวันเกิดปีนี้ปลื้มมากๆดีใจที่ทุกคนยังไม่ลืมเขินเลยที่ทุกคนยังชอบกับเลข4ยังแซ่บละค่ะเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เรียกได้ว่ามีแฟนคลับหนาแน่นมากๆเลยทีเดียวสำหรับเป๊กผลิตโชคที่บอกว่าหน้าตานี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยละค่ะแถมนะคะปีนี้นะยังบอกเลยว่าแซ่บแอบกลัวแล้วก็แอบเครียดเพราะว่าอายุเลข4แล้วก็มีเข้ามาหาหมอบ้างแล้วก็ชะลอด้วยวัยนะคะเขินสุดๆเลยค่ะที่คนแซวว่าจะเลข4แล้วละค่ะ
เป็นวันเกิดนะครับที่ ครบรอบ อายุเริ่มจะเลข4แล้วนะครับ ผมก็เลยลองใช้ชีวิตแบบเลข4วันนั้นพอวันเกิดปุ๊บ ใช้ชีวิตทั้งวันเลยครับเลข 4เฮ้ยเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่า อ่าเป๊กกลัวไหมหลายคนก็บอกพอผ่านพอถึงเลข4ปุ๊บมันจะไปเร็วมากทีเนี้ยตัวเลขจะเดินเร็วมาก
นะครับ กลัวครับ
<laughs> เครียดแล้วตอนนี้เครียดแล้ว
เครียดเลยครับว่า หมอที่ไหนดี
<laughs>
ไม่กี่วันก่อนเพิ่งมีดราม่าฟาดฟันกันดุเดือดเลยทีเดียวเมื่อแม่น้ำหนึ่งนะคะได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอโต้กลับคนที่เข้ามาแซะมาแซวนะคะของแม่น้ำหนึ่งว่าเปรนางเอกลิเกคนดังนุ่นดำดงจนไม่เหลือทองใส่แล้วงานนี้แม่น้ำหนึ่งก็งัดหลักฐานโชว์ความรวยแบบชัดๆกันไปเลยทีเดียวค่ะกับบัตรวิดดอมนั่นเองค่ะของแบรนด์เนมทองยังเหลืออยู่เยอะมากๆล่าสุดนะคะเรื่องเก่ายังไม่ทันจบเรื่องใหม่ก็เริ่มเข้ามากับประเด็นที่ว่าแม่น้ำหนึ่งออกมาไลฟ์ในค่ำคืนของวันที่3นะคะที่ผ่านมาเพราะว่ายุ่งเรื่องราวเกี่ยวกับนุ่นดำดงใครที่บอกว่าหาแสงหรือว่าเกาะกระแสก็จะลบคลิปทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาทุกอย่างเลยล่ะค่ะโดยแม่น้ำหนึ่งก็ได้ออกมาไลฟ์นะคะบอกว่าหนูถอยออกมาอยู่ในจุดของหนูแล้วคนที่บอกว่าหนูหาแสงเกาะกระแสเดี๋ยวหนูจะลบคลิปทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาทุกอย่างออกให้หมดเลยล่ะค่ะแล้วก็ทุกอย่างที่หนูทำนะคะหนูจ่ายเงินนั้นหนูเสียเงินใครที่ลงเรือลำเดียวกับหนูแล้วก็จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกส่วนบุคคลนั่นเองล่ะค่ะหนูไม่มีคำว่าโกหกหนูพูดคำไหนคำนั้นค่ะนุ่นนุกไม่โกหกเขาเป็นคู่จริงค่ะไม่ได้คู่จิ้นนะคะ
ล้านกว่าบาท แหวนแต่งงานหนูล้านกว่า นาฬิกาโรเล็กช็อกโกแลต ซื้อมาตอนราคาประมาณ600,000แหวนคาเทียของแท้จากช็อปปลอมให้กระทืบ200,000กว่า แหวนจูเบอรี่ใส่เล่นๆ27,000แหวน1 บาท แหวน1 บาทแหวน1 บาท ข้อมือ3 บาท วิดดอมค่ะ ไม่ได้ยืมใครมานะคะวิดดอมพิรดาธนโชติจินดาไม่ได้ยืมใครนะคะ แบรนด์เนมก็พอมีถูๆไถๆ
ก้องห้วยไร่กอดให้กำลังใจแน็กชาลีฟาดแรงเกาะกระแสดังล่ะค่ะไม่เคยทิ้งน้องชายสำหรับก้องห้วยไร่เตรียมนัดกินข้าวคุยปัญหา ผิดถูกเป็นเรื่องของเขาพร้อม support และให้กำลังใจแน็กชาลี เดือดฟาดแรงพวกสันดานเกาะกระแสพี่ชายส่งกำลังใจให้ก้องห้วยไร่ไลฟ์สดตอนหนึ่งตอบคำถามคนคนหนึ่งกับแน็กชาลีว่าไม่ต้องเป็นห่วงชาลี ผมดูแลและอยู่ให้กำลังใจน้องไม่ซีเรียสชีวิตว่าเขาจะเป็นยังไง น้องก็คือน้องไม่ว่าเขาจะดีหรือจะเลวหรือจะชั่วอย่างไรเขาก็คือน้องในสายตาเราสำหรับผมก็คือทองก็คือทองคำใครจะว่ายังไงเขาก็คือน้องผม ผมก็ต้องกอดน้องผมไว้ ใครที่คิดว่าจะดราม่าหรือพวกแฟนคลับที่ชอบปั่นกระแสแน็กไม่ว่าแฟนคลับหรอก หรือว่าพวกที่ทำมาหากินเกาะกระแสพวกดาราดัง พวกมึงจะต้องเจอแบบกูนี่แหละค่ะก้องห้วยไร่
ใครจะว่ายังไงน้องผมผมก็ต้องกอดรัดเอาน้องผม เรื่องส่วนตัวของมันก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของผม แต่ที่เป็นของผมคือมันเป็นน้องผมแค่นั้นเอง ผมก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของความเป็นน้องผม